สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมนิยามค่ะ วันนี้ธรรมนิยามมาที่วัดพระศรีมหาธาตุ บางเขนนะคะ เราจะมาสนทนากับพระอาจารย์พระมหารังษีเขมวีโรค่ะ จริงๆแล้วคนไทยเราเนี่ยนะคะโดยเฉพาะคนกรุงเทพผ่านไปผ่านมาที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนกันประจำแต่ว่าโอกาสที่จะรู้จักจริงๆน้อยมากนะคะ วันนี้เลยมากราบนมัสการเพื่อจะสนทนาธรรมกับท่าน แล้วก็เรื่องของประวัติของวัดด้วยค่ะ กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์คะ
เจริญพร
ต้องขอยอมรับเลยค่ะว่าจริงๆแล้วโยมเนี่ยมาที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเนี่ยนะคะหลายครั้งมาก แต่มาไม่ถึงพระอุโบสถเลยค่ะ
โดยมักจะไปฝั่งสุสาน
มักจะไปฝั่งนู้นนะคะ
ฝั่งโน้นคือ
ค่ะมาไม่ถึงพอเข้ามาในถึงเขตที่จะเรียกว่าเป็นเขตพุทธาวาสจริงๆนะคะสังฆาวาสพุทธาวาสอยู่ในเขตนี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นวัดที่มีความร่มรื่นใหญ่ แล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจทีเดียวโดยเฉพาะพอทราบว่าจอมพลป.พิบูลสงคราม ท่านเป็นคนคิดสร้างวัดขึ้นมาแถมเมื่อก่อนเคยชื่อว่าวัดประชาธิปไตยอีกต่างหาก
ใช่โยมใช่
<laughs> ที่มาที่ไปเป็นยังไงคะท่าน
วัดพระศรีมหาธาตุนะ เดิมปัจจุบันนี้ตั้งอยู่นะตั้งอยู่ที่เขตบางเขน
ค่ะ
ตำบลนุสาวรีย์กรุงเทพเมื่อก่อนก็ชื่อตำบลกูบแดง
อูบแดง
กูบแดง
กูบแดง
กูบแดงเปลี่ยนมาเป็น อนุสาวรีย์
ค่ะ
อยู่ที่ถนนพหลโยธิน เป็นวัดค่อนข้างใหญ่และเป็นอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารวัดพระศรีมหาธาตุนี้ การสร้างประวัติการสร้างวัดศรีก็มีประวัติความเป็นมาดังที่โยมบอกว่าน่าสนใจ สร้างขึ้นโดยในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงคราม
ค่ะ
ในสมัยนั้น
2487 ใช่ไหมคะ
2483
83
83 ดำริในการสร้างจอมพลป.นั้นเป็นเรียกเป็นผู้นำในสมัยนั้นเป็นผู้นำทางรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนั้นช่วงเปลี่ยนจากการปกครองมาเป็นระบบประชาธิปไตย แล้วก็จอมพลป.ก็ดำริว่าเอ๊ะเมื่อ เปลี่ยนเป็นระบบประชาธิปไตยแล้วอยากจะสร้างอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ ก็ดำริว่าจะสร้างวัดสักแห่งหนึ่งให้เป็นสัญลักษณ์ในการปกครองระบบประชาธิปไตย ก็คิดว่าจะสร้างใกล้ๆกับ อนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญก็คืออนุสาวรีย์หลักสี่นะ
ต้องการสัญลักษณ์ของระบบประชาธิปไตยแต่เลือกที่จะสร้างวัดขึ้นมา
ใช่โดย สร้างวัดมาก็คือวัด กับบ้านต้องอยู่คู่กันกับบ้านคู่กันก็ดำริว่าจะสร้างไหนเปลี่ยนเป็นระบบประชาธิปไตยแล้วน่าจะมีวัดสักวัดหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาว่าเชิดชูก็ตั้งดำริว่าจะตั้งชื่อวัดนี้วัดประชาธิปไตยตามที่โยมทราบมานั่นแหละ
ค่ะ
ประมาณประชาธิปไตย
แล้วทำไมไปไปมาๆแล้วไม่สามารถใช้ชื่อนี้ได้คะ
วัดพระศรีมหาธาตุที่เดิมโยมเข้าใจว่าเป็นวัดพระศรีมหาธาตุแต่ตามประวัติชื่อวัดประชาธิปไตยนั้น เมื่อจอมพลป.ดำริจะสร้างวัดก็เข้าคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ดำริว่าสร้างวัดแห่งหนึ่ง ก็ดำริว่าสร้างว่าเป็นวัด ชื่อว่าวัดประชาธิปไตย ดำริว่าสร้างเริ่มสร้างแต่ 2483 วันที่
83
18 กันยายน 2483 ทำพิธีเพราะสมัยก่อนเขาจะมีเอกสารบอกไว้ชัดเจนทำพิธีการวางศิลาแล้วก็สร้าง
ค่ะ
โดยสมัยก่อนวัดพระศรีนี่ถือว่าเป็นที่ที่สวยมากสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว เพราะสมัยนั้นก็
เมื่อก่อนยังไม่เจริญนะมั้งคะแถวนี้คงจะเป็นทุ่งนากัน
ดำริสร้าง ไม่เจริญ โหทุ่งนาเห็นเขาว่ากันนะอาตมาก็ไม่ทันโยมคงไม่ทัน
ค่ะ
<laughs> เขา
70 <laughs> ปีที่แล้ว
70 ปีก็บอกมีต้นกำปูเยอะไปหมดมีมองไหนมีท้องทุ่งท้องนา
ค่ะ
มองสุดลูกหูลูกตาเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ก็ดำริสร้าง ในขณะที่ดำเนินการสร้างอยู่นั้น เราเปลี่ยนเป็นระบบประชาธิปไตยก็ไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศข้างเคียง
อินเดีย
แล้วก็ไปที่อินเดียซึ่งอยู่ในเครือจักรภพสมัยก่อนอยู่ในเครือจักรภพนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปถึงรัฐบาล จอมพล ป.ก็ส่งอะไร เขาเรียกนาวาเอกธำรงนาวาสวัสดิ์หรือ
หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์
หลวง นานายงจงจำแม่นใช่
ค่ะ
ขณะนั้นเขาดำรงนาวาเอกธำรงนาวาสวัสดิ์ก็เป็นทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีก็ไปขอ
ค่ะ
พระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ต้นโพ5กิ่ง แล้วก็ดินจาก
พุทธคยา
สัง พุทธคยาและดินจากสังเวชนียสถานอีก4ตำบล
ค่ะ
คือประสูติตรัสรู้แสดงธรรมแล้วก็ปรินิพพานดินมาด้วย รวมได้คือพระธาตุต้นโพ5กิ่งแล้วก็ดินสถานที่สำคัญเอามา
ค่ะ
พอมาก็มาปุ๊บ
เอามาปลูกที่นี่เลยใช่ไหมคะ
เอาจะมาปลูกที่นี่ตอนมาเลย
ที่เห็นต้นนี้ใช่ไหมคะต้นที่อยู่ด้านหน้า
ต้นนี้ ด้านเหนือที่เกาะกลางโพกลางน้ำแล้วก็
ค่ะ
ด้านใต้ที่เกาะกลางน้ำ2ต้น
ค่ะ
มี2ต้น ที่ปลูก2ต้น
อันนั้นคือสมัยจอมพลป.
เจ้าคุณปอปลูก
เอามาปลูกไว้
2ต้นเหลืออีก3
อีก3ไปปลูกที่ไหนคะ
ต้นดำริว่าจะปลูกให้ทั่วฟ้าเมืองไทย อีกต้นหนึ่งก็ไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพโยมเคยไปไหม
ค่ะ เคยค่ะ
สวยนะ
สวย
นึกถ้าเห็นต้นโพนั่นนะ
อ๋อต้นโพใหญ่นั่นเลยใช่ไหมคะ
นั่นแหละใช่น่าจะใช่ต้นนั้นแหละ ไปปลูกที่วัดพระธาตุดอยสุเทพสมัยนั้น ส่วนทางอีสานภาคอีสานก็ไปที่โยมลองเดาเลยพระธาตุดังๆทางอีสาน โยมลองเดาเดี๋ยวเดาถูกที่ดังเลยเก่าแก่มากเลย
พระธาตุพนมค่ะ
ถูกต้องวัดอายม
<laughs>
วัดพระธาตุพนม
พระธาตุพนมวรมหาวิหาร
จังหวัดนคร พนมนั่นอีกหนึ่งต้นก็มีต้นอาตมาเคยไปเห็นอยู่ก็นึกในใจใช่แน่นอนต้นนี้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วส่วนภาคใต้ให้โยมเดาวัดที่ใหญ่และดังมาก้
โอ
ดังมาก
วัดพระธาตุพระมหาธาตุที่นครค่ะ
ที่มี นั่นน่ะใช่อีกต้นไปปลูกที่วั
วัดพระบรมธาตุ
ดพระมหาธาตุ
ค่ะพระบรมธาตุ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครบ5ต้น
5 ต้นแต่ว่าแล้วทำไมที่นี่ได้ตั้ง2
5ต้น
ต้นคะที่อื่นได้สาม
ก็
ที่ละต้น
เพราะมันมีเกาะฝั่งเหนือฝั่งใต้เขาก็สร้าง2อันแล้วเหลืออาจจะคิดในใจว่าเหลือแล้วก็
ค่ะ
น่าจะไปแจก
ค่ะ
ความจริงน่าจะไปตะวันออกสักต้นหนึ่งนะ
ค่ะ
ถ้าไปทางนั้นก็ได้2ต้น2ฝั่งเพราะก็ทำเป็นคูคลองแล้วมีเกาะโพตามสองฝั่งเหนือกับใต้เขาปลูกถึงทุกวันนี้ยังรักษามาก็ยังไม่ตายยังถึงทุกวันนี้
ค่ะ ขอถามเป็นความรู้หน่อยนะคะแล้วแต่ว่าท่านจะตอบได้หรือตอบไม่ได้นะคะตอนเริ่มต้นจริงๆแล้วจอมพลป.มีความคิดจะให้เป็นวัดที่สองนิกายรวมอยู่ด้วยกันเลยเหรอคะ
เดิมทีก็มีตามประวัติก็มีบ้างเหมือนกัน
ค่ะ
จะดำริว่าจะรวมสองพระสองนิกายให้รวมให้อยู่
ทั้งมหานิกาย
ด้วยกันแบบสมานฉันท์สมานทั้งธรรมยุต
กับธรรมยุต
ใช่ตามประวัติเป็นอย่างนั้นจริงใช่
ค่ะ
ตรง
แล้วก็เริ่มอยู่ด้วยกันจริง
ก็อยู่ด้วยกันจริงๆสองฝั่ง
ๆลงโบสถ์ด้วยกันได้
ประมาณนั้น
ค่ะ
ก็ทำสหกรรมอะไรร่วมกันนะ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ก็วันเวลาผ่านมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็จนเหลือ
เป็นธรรมยุต
ธรรมยุทธ์อันเดียวธรรมยุทธ์อันเดียว การนี้คือประวัติเกิดในอดีตเก่าๆตามที่มีปรากฏอยู่นะ
ค่ะ อืม
พอก็เริ่มพอจอมพลป.ดำริสร้างเสร็จแล้วพอไปได้สิ่งดีๆสิ่งที่ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีคือต้นโพ
ค่ะ
แล้วก็พระธาตุของพระเจ้าแล้วก็ดินที่ตำบลสี่ตำบลสำคัญมา ก็เกิดมีความคิดขึ้นมา ว่าเอ๊ะ วัดประชาธิปไตยไม่เหมาะแล้ว ก็เปลี่ยนมาตั้งเป็นชื่อจากวัดประชาธิปไตยเป็นวัดพระศรีมหาธาตุพระศรีก็คือต้นโพมหาธาตุก็คือธาตุเอาชื่อสองนั้นมา
ค่ะ อ๋อพระศรีมหาธาตุราชวรมหาวิหาร
ชนต่อกัน พระศรีคือต้นโพศรีมหาโพมหาธาตุก็คือพระธาตุที่ได้มาจากอินเดีย
ค่ะ พระศรีมหาธาตุวรวิหาร
พระธาตุที่ได้มาจากอินเดียก็น่าจะรู้นะได้มาจากสถูป ตอนนั้นจะธรรมราชิกะ สถูป
ธรรมราชิกะสถูป
อาตมาได้มาขุดจากนั้นแล้วทางอินเดียเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์พอ
ตอนสมัยพระเจ้าอโศกเลยหรือเปล่าคะ
คาดว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ถ้าโยมจะอาตมาคุ้นๆว่าเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์พอรัฐบาลไทยไปขอทางรัฐบาลอินเดียก็ดำริว่ารัฐบาลไทยเนี่ยเป็นประเทศที่นับเมืองพุทธแล้วก็มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและเป็นศาสนูปถัมภกด้วย
เป็นเมืองพุทธ ค่ะ
ให้ มาเลยให้มาพอมาต้องเอามาทำการบูชาอย่างดีแน่นอน
ค่ะ
มาเชิดชูบูชาแน่นอน
ค่ะ
ไม่ไปทิ้งไปขว้างที่ไหนนี่ก็
อยู่ที่
เจดีย์
เจดีย์
ที่องค์ขาวหน้าวัด
นั่นคือตั้งแต่70ปีที่แล้วสมัยจอมพลป.
นะจอมพล ป.ถึงมันเป็นเจดีย์องค์ในอยู่ส่วนเจดีย์เดียวนี่ครอบอีกทีหนึ่งเป็นทรงระฆังครอบอีกที
ค่ะ เปิดให้เข้าไปได้ไหมคะ
เปิดให้เข้าได้ไปพระบูชาได้
ในช่วงเวลา
มีตั้งแต่ทุกวัน
เปิดให้เข้าไปได้ทุกวันเลย
ตั้งแต่น่ะสว่าง6 โมงเช้า
ค่ะ
มาจนถึง6 โมงเย็นเอาง่ายๆ
ค่ะ
ประมาณนี้โยมไปบูชาได้มีผู้สาธารณชนมาบูชาเยอะโอ้มาเยอะ
ทราบว่าวัดพระศรีมหาธาตุเนี่ยที่อาจจะต่างจากวัดอื่นก็คือวัดอื่นๆเนี่ยในช่วงของวันพระจะมีญาติโยมมาค่อนข้างที่จะบางตาลงไปทุกทีทุกทีแต่แตกต่างจากวัดพระศรีมหาธาตุมากที่ญาติโยมยังมาเยอะอยู่เหลือเกิน
โอ้เยอะพระศรีเทตมามาอยู่ตั้งแต่เป็นเณรมาถึงทุกวันนี้
กี่ปีแล้วคะท่านอยู่ที่นี่
นานวัน <laughs> มัน2728 2728นาน
30 ปีแล้วค่ะ
ประมาณนั้นได้ประมาณนั้นได้2728พูดถึงมาแรกๆก็ยังหนาอยู่นั้นปัจจุบันนี้ก็ยิ่งหนาขึ้นโดยเฉพาะถ้าโยม
คนมากขึ้นในวันพระวันพระไม่ใช่วันหยุดนะคะท่าน
วันพระ นั่นแหละก็ยังมาก
แต่มาได้
มาได้โยมมาถือศีลนะพระศรีทุกวันพระถ้าช่วงเข้าพรรษา100ขึ้น200 ถึง 300ที่ศาลาการประเรียนที่โยมมาถือศีลตั้งแต่เช้าจนถึงวันหนึ่งคืนหนึ่งนะ
ค่ะ
ญาติโยมค่อนข้างแน่นมาก
กิจกรรมวันพระมีอะไรพิเศษบ้างคะ
กิจกรรมวันพระนิยมวันพระนี่พระศรีเนี่ย เช้า9 โมงเช้า ก็ทำวัดสวดมนต์แล้วก็มีแสดงพระธรรมเทศนา นะ
ค่ะ
พอเช้านะ3 โมงเช้า พอ3 โมงเย็นก็มีทำวัดสวดมนต์เย็นแล้วก็แสดงพระธรรมเทศนา พอตกค่ำประมาณทุ่มหนึ่งก็จะมีอาจารย์สอนกรรมฐานอธิบายกรรมฐานจนถึง2
อ๋อ
ถึง 3 ทุ่ม จะมีลงคือท่าน
ค่ะ เป็น
เป็นพระ
ท่านใดคะเป็นวิปัสสนาจารย์
เป็นรองเจ้าวาดเป็น พระอาจารย์บุญกู้หรือที่ว่าพระ พุทธิสารเถระ
ค่ะ
ท่านจะสอนเป็นประจำท่านสอนเป็นประจำท่านเป็นพระผู้ใหญ่เป็นรองเจ้าวาดท่าน นั่งกรรมฐานท่านชอบออกป่าท่านนั่งสอนเป็นประจำ ก็ตอนกลางคืนจะมีช่วงบ่ายลืมพูดตกไปช่วง
2 ทุ่มเป็นต้นไปเหรอคะที่สอนวิปัสสนา
ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป
ทุ่มหนึ่งเป็นต้นไป
บางทีอาจจะเป็น 2 ทุ่มครึ่งบ้างหรือ2 ทุ่มแล้วแต่ท่านจะเหนื่อยพักผ่อน
เฉพาะวันพระ
เฉพาะวันพระ
ค่ะ
แต่ถ้าวันธรรมดาท่านจะสอนทุกวันศุกร์ ท่านสอนที่กุฏิท่าน ทุกวันศุกร์ญาติโยมจะมาจำนวนหนึ่งคนที่ใฝ่ใจก็วันศุกร์ทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์ที่กุฏิท่านเลย
ทุกวันศุกร์ที่กุฏิท่านเอง
ถือว่าเป็นวิปัสสนาจารย์
ท่านจะสอนของท่านเองจะมีโยมมา
ของวัดเลย
ของวัดเลยพระอาจารย์ของทางวัดเลยถ้าเกี่ยวกับเรื่องเจริญวิปัสสนาสอนกรรมฐาน ท่าน
ต้องมาพระอาจารย์
กับ นั้นได้ พระอาจารย์หรือเรียกสั้นๆว่า ท่านเป็นเจ้าคุณ
ท่านเจ้าคุณ
ท่านเจ้าคุณพระพุทธิสารเถระ
หรือ
หรือพระอาจารย์บุญกู้เรียกกันสั้นง่ายๆหลวงพ่อบุญกู้จะเรียก
ท่านเจ้าคุณบุญกู้
จะสนัดกว่าโยมแต่พระอาจารย์บุญกู้จะสะดวกกว่าเยอะ <laughs> สะดวกกว่าเยอะบุญกู้จะเรียกไงอาตมาก็เรียกเงี้ย
พระ <laughs> อาจารย์บุญกู้ กุฏิท่านใหญ่พอสมควรที่จะรับญาติโยมได้เลยวันศุกร์นะคะ
นั่ง นั่งได้ วันศุกร์มีโยมมากันพอสมควรโยมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านหรือใครที่ชอบ
ค่ะ พระเองก็ไปร่วมด้วยไหมคะ
ไปครับเพราะปกติพระจะเป็นตัวแทนท่านไม่อยู่ ตอนนี้ก็อบรมธรรมทูตตอนนี้เป็นสถานที่อบรมพระธรรมทูต
ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านไม่อยู่อาตมาก็จะมาแทนอบรมที่เนี่ยจะมีพระธรรมทูตมาอบรมที่นี่อาตมาก็มาแทน ช่วงนี้ได้ 6-7 ครั้งท่านติดธุระนอกท่านต้องไปงานต่างจังหวัดท่านก็โทรมาว่า
อืม อืม
ท่านมาแทนนั้นเราก็จะมาลองแทน
ค่ะ แล้ว โยมเห็นว่าที่นี่ก็เป็นสำนักเรียนของญาติโยมก็คือโรงเรียนวันอาทิตย์ด้วยโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์
ใช่โยมก็ถามดีฮะจะได้โปรโมทโฆษณาว่าพระศรีมหาธาตุ
<laughs> วันพระเนี่ยยังมีท่านสวมาเยอะและโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ล่ะคะเด็กๆยังมาอยู่ไหมคะ
ก็ เนี่ยทราบ ยังมาเยอะอยู่โรงเรียนพุทธศาสนาที่วัดพระศรีมหาธาตุก็ตั้งมานมนานตั้งแต่สมัยสมเด็จนู้นนะ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยนั่นแหละสร้างวัดได้ไม่นานเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
ก็ตั้งมาแล้วก็มี บุตรลูกบุตรหลานของญาติโยมนะ รับมาตั้งแต่ป.5 ตั้งแต่ป .4 ป.4
ป .5
ป.4 ป.5 รับป.4 เด็กที่อยู่มันจบป.4 มาเข้ามาเรียนที่วัดพระศรีมหาธาตุเรียนเป็นชั้นละเรียนเป็นชั้นๆตั้งแต่
ค่ะ
ชั้นที่1 2 3 4 5เด็กมาเรียนก็มาเรียนกันทุกเสาร์อาทิตย์ ก็มีเปิดสอนแต่ต้นปีจนถึงปลายปี
มาเฉพาะวันอาทิตย์
ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเที่ยง
ค่ะ
แล้วก็มีสอนภาษาอังกฤษด้วยสอนภาษาจีนด้วยตอนใครสนใจพระที่ท่านจบอังกฤษพระที่ท่านจบภาษาจีนมี
อ๋อ ค่ะ
ท่านก็เปิดสอนตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสองบ่ายสาม
ก็เรียกว่าเป็นแรงดึงดูดที่ดีนะคะ
ฮะ มีคนเรียน
เช้าเรียนศาสนาเย็นเรียนภาษา
ภาษาจีน จะมีพระมหาไก่ทั้งจบอังกฤษมาแล้วก็มีพระ ภาคภูมิอีกท่านไปอยู่ที่ประเทศจีนมา 2-3 ปีที่เป็นอยู่ที่ไต้หวันนะไต้หวันแล้วท่านก็
ค่ะ
มาสอนท่านพูดคล่องปือเลย <laughs> อยู่ตั้ง3 ปี3 ปีท่านกลับมาท่านก็มาสอนที่นี่โยมก็เป็นภาษาที่ตอนนี้กำลังนิยมกันนะก็โยมก็มาเรียนกันพอสมควร
ค่ะ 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 มาสนใจก็มาสมัครได้เลย
สมัครได้เลยไม่มีอะไรทั้งสิ้นฟรีตลอด
ฟรีแล้ววัดเอาค่าใช้จ่ายมาจากไหนยังไงคะ
ฟรีตลอด ก็ ให้ฟรี
เอาพระก็ไม่มีค่าจ้างอยู่แล้วนี่คะ
ไม่มีค่าจ้างก็สอนให้ฟรีหรือ
ค่าน้ำค่าไฟก็แล้วแต่ใครจะบริจาคทำบุญ
ไม่ได้บริจาคด้วยว่าท่านก็สอนให้ฟรี สอนให้ฟรีปกติพระก็มีจากการ
มีหน้าที่ในการเผยแผ่
เผยแผ่แล้วก็สวดฉันจากโยมไปตามกิจนิมนต์โยมก็นิมนต์อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้มีแบบตั้งเป็นหรอกไม่ได้ตั้ง
เราไม่ได้จ้าง ครูมาก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายถ้าไปจ้างครูนอกมาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่โยมมา
ค่ะ
พระเองกันเอง
ท่านมีตัวเลขไหมคะว่าตอนนี้มีคนมาเรียนสักเท่าไหร่
สอนกันเอง ตัวเลขใช่ไหม
ค่ะเอาพวกเรียนภาษาทั้งหลายเนี่ยค่ะ
ของพุทธอาทิตย์ เด็กภาษานี่พระไม่ทราบแต่พุทธอาทิตย์นะพอทราบ เสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ 200 ประมาณ100ขึ้นเกือบ200
พุทธศาสนา